บอกหน่อยเธอรักบอกว่าเป็นเช่นไรฉันไม่เคยรู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจอะไรในเมื่อมีรักฉันจึงต้องช้ำใจหากเป็นอย่างนั้นก็ได้ไหมให้ฉันไม่รักใครบอกหน่อยเธอรักบอกว่าเป็นเช่นไรฉันไม่เคยรู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจอะไรในเมื่อมีรักฉันจึงต้องช้ำใจหากเป็นอย่างนั้นก็ได้ไหมให้ฉันไม่รักใคร
งานค๊อกเทลมีจุดเริ่มต้นจากฝั่งตะวันตก รูปแบบงานจัดเป็นลักษณะสังสรรค์ พบปะพูดคุย โดยในงานจะมีเก้าอี้เพียงเล็กน้อย เพราะจุดประสงค์หลักของงานต้องการให้คนเดินพูดคุยกัน ทำความรู้จักกัน พบปะสังสรรค์กัน ไม่ใช่แยกตัวออกจากกลุ่มคนในงานค็อกเทล โดยงานไม่จำเป็นจะต้องจัดภายในอาคารเท่านั้น สามารถจัดได้ทุกสถานที่ ทั้งในและนอกสถานที่ ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ ส่วนใหญ่งานจะจัดเริ่มขึ้นในช่วงเวลาเย็นเป็นต้นไป เอกลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของงานค็อกเทล คือ รูปแบบของอาหารและเครื่องดื่ม ในเรื่องของอาหารจะเป็นของกินเล่น ไม้เสียบพอดีคำ ไม่ได้เป็นอาหารจานหลัก จะมีทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน ดังนั้นผู้ร่วมงานค็อกเทลควรกินอาหารให้อิ่มพอสมควรก่อนมาร่วมงานค็อกเทล ในส่วนของเครื่องดื่ม ผู้ร่วมงานจะถือแก้วคนละใบ ซึ่งเครื่องดื่มของผู้เข้าร่วมงานนั้นขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล หรือต้องการอย่างไร สามารถบอกบาร์เทนเดอร์ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้เครื่องดื่มและอาหาร นั่นก็คือเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายทั้งผู้หญิงและผู้ชายในงานค็อกเทลนั้นควรแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ผู้ชายอาจจะสวมใส่กางเกงขายาวหรือสแล็กและสวมเสื้อเชิ้ตหรือสูทตามความชอบ ทางด้านผู้หญิงอาจใส่ชุดเดรสกระโปรง แต่ที่สำคัญห้ามสั้นและโป๊จนเกินไป เอาละครับ เมื่อทราบถึงรูปแบบงานและรายละเอียดของงานแล้ว ลำดับต่อไปผมจะพาเพื่อนๆและอาจารย์ไปทราบถึงมารยาทในการเข้าร่วมงานค็อกเทลครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะพูดถึง หัวข้อในการจับแก้ว ซึ่งในการจับแก้วที่ถูกต้องนะครับ ผู้ถือแก้วครับ ควรจับแก้วที่ก้านแก้ว ไม่ควรจับที่บริเวณแก้ว เพราะการจับแก้วที่บริเวณแก้วนั้นนะครับ จะจับได้ขณะนั่งรับประทานเท่านั้นครับ หัวข้อนี้ครับจะเป็นการ พูดถึงในการทักทายนะครับในงานเลี้ยงค๊อกเทล ซึ่งในการทักทายนะครับในงานค๊อกเทลจะเป็นการทักทายโดยการจับมือ ดังนั้นมือที่ควรถือแก้วนั้นควรเป็นมือซ้ายนะครับ และมือที่จับมือนั้นจะเป็นมือขวา ในหัวข้อนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการรับประทานอาหารในงานนะครับ ซึ่งข้อแรกที่ผมจะพูดคือเราไม่ควรตั้งหน้าตั้งตากินจนอิ่มนะครับ เพราะงานมีจุดประสงค์หลักคือการได้พบปะพูดคุยกัน อีกข้อหนึ่งครับคือเราควรกินอาหารเพียงเล็กน้อย และไม่ควร หยิบอาหารมามากจนเกินไปหรือกักตุนเอาไว้ที่ตัวเรานะครับ การดื่มเครื่องดื่มภายในงานค๊อกเทลนะครับ ผู้ร่วมงานครับจะมีแก้วคนละใบเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ควรรีบดื่มจนเกินไปนะครับ ควรแค่ควรแค่ควรจิบอะครับ และที่สำคัญครับ ไม่ควรดื่มแก้วของผู้อื่น เพราะเป็นการไม่ให้เกียรติผู้อื่นครับ
Only you can make.
อีกหัวข้อหนึ่งที่ผมจะพูดต่อไปครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญอีกหัวข้อหนึ่ง คือการแต่งกายไปร่วมงานค๊อกเทลครับ ควรแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะครับ ทั้งชายทั้งหญิง ผู้ชายนะครับ อาจจะไม่ต้องแต่งเป็นทางการมากเกินไปนะครับ อาจจะใส่เชิ้ต กางเกงสแล็ก หรือกางเกงยีน หรืออาจจะใส่สูท ทางด้านผู้หญิงนะครับ อาจจะใส่ชุดเดรส แต่ที่สำคัญคือไม่สั้นและไม่โป๊จนเกินไปนะครับ ในหัวข้อนี้ครับ ถ้าทุกคนได้เห็นคลิป ก็จะรู้เลยว่า มารยาทในการร่วมงานค๊อกเทลข้อนี้คือ ไม่ควรเดินแทรกกลุ่ม ขณะผู้อื่นกำลังสนทนาอยู่ หรือคุยกัน อาจจะหลีกเลี่ยงหรือขอทางถ้าจำเป็นต้องเดินทางนั้น มิฉะนั้นจะเป็นดังคลิปต่อไปครับ
One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day. Maybe next week, I'm gonna meet ya. I'm gonna meet ya. I'll meet ya. I will drive past your house, and if the lights are all down.